มาฟังเสียงขันทิเบตด้วยกันค่ะ ใครที่มีความทุกข์กังวลใจ ขอให้เสียงจากขันทิเบตนี้ พลังงานจากคลื่นเสียงนี้ ทำให้จิตใจของคุณสงบเบาบางลง ขอให้ความทุกข์ความกังวลใจที่คุณเจออยู่ ผ่อนคลาย เบาบางลง ปัญหาต่างๆ เรื่องที่เกิดขึ้น ขอให้คลี่คลายได้ ก้าวข้ามปัญหาความทุกข์เหล่านั้นไปได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณดุล คุณดุลเข้ามาในช่วงที่ดีมากๆ ก็คือครูกำลังตีขันทิเบตให้ฟังนะคะ คลื่นเสียง ทำให้คลื่นพลังงานในร่างกายของคุณเกิดความสมดุลขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณดุล ได้ยินชัดเจนเนาะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ พลังงานที่ดีที่มีให้กันนะ